เอาละนี่ครับผมตอนนี้อยู่ใน construction นะครับทุกคนครับตอนนี้คืองานเรานี่ค่อนข้างที่จะ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับตอนนี้ผมขูดออกแล้วนะเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะทำ คือผมอยากทำเป็นให้มันเป็นกลับมาเป็นสระเหมือนเดิมนะแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะไม่เป็นแล้วคือเราแค่มาเก็บงานให้มันไอ้ที่มันหายหายออกอะตรงไหนขาดเราก็เติมนะเดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะเติมไปนะครับทุกคน อ่าก็จะเติมไปตรงนี้เราก็จะเอาออกเลยนะเนี่ยเส้นสีเหลืองๆเนี่ย เอาออกเลยครับมาถึงเอาออกมาถึงตรงนี้เลยนะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูว่า งานนี้จะวิ่งขึ้นได้หรือเปล่านะเดี๋ยวทดสอบทางขึ้นนะท่านผู้ชม ดูดิ ขึ้นไหวหรือเปล่าเนี่ย ว้าวขึ้นไหวปะเนี่ยดูดิ คุณดูคิดว่าจะขึ้นไหวปะ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะโอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้า ทำไมมันเข้าหมดไอ้นี่ไม่ได้โอ้ โอ้ ใหญ่จัดเอาละมาลองมาลองมาลอง ไหวหรือเปล่ามาลองมาลองลอง อย่ามามามา โอ้โหยังไม่เหยียบคันเร่งเลยมันวิ่งขึ้นแล้ว โอ้ดินหกนะครับ อ่านี่คือทางนะโอ้รู้สึกว่าทางเลี้ยวจะแคบมากนะครับ ต้องได้โยกว่ะ โอ้ทางน่วมนะครับ อุ้ย โอเคครับ ดำไปเลยดำไปเลย โอ้โหสุดยอดนะแรงนะแรงนะท่านผู้ชม ต้องบอกไว้ก่อนว่าแรงมากๆนะรถคันนี้ อ่ะดำไปเลยดำไปเลย เฮ้ยมองข้างได้ด้วยสุดยอดเลยอ่ะ เฮ้ยเอ้ยจะหันเข้ามาทำไมอ่ะ ตบท้ายดิ นี่ลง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  โอเค ไปกลับลงกลับคืนสู่ธรรมชาติ เฮ้ยเราวิ่งบนนี้ได้ปะ วิ่งบนคันคันดินอุ้ยไม่ได้เราปิดทางตรงนั้นไว้เนาะ เดี๋ยวรถดำวิ่งบ่อยๆก็ อ่ามันก็น่วมเองแหละ นี่ถนนถนนตรงนี้นะครับทุกคน ตอนนี้มันเป็นลูกรังอยู่นะครับเดี๋ยวอนาคตจะเป็นลาดยางนะครับ อนาคตจะเป็นลาดยางอย่างดีเลย คอยดูคอยดูคอยดู ไป ขับรถคุณกรานเดี๋ยวคอยดูคอยดูจะเป็นลาดยางโคตรสวยเลย นะครับอนาคตนะเป็นเรื่องของอนาคตนะครับผมแต่อะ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 อนาอนาถาขอยัดขุดสระก่อนแล้วกันนะครับผม เออลุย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  อ่ะ อ่าขุดสระขุดสระ เป็น เป็นการแบบว่า เอาเก็บเก็บงานสระนะครับทุกคน ไม่ไม่ใช่การขุดชั้นสองนะครับเดี๋ยวใครอยากดูการขุดชั้นสองก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวงานหน้าผมจะมาทำนะครับทุกคน ต้องย้ำว่าต้องมีคอมเมนต์นะหรือเอ้ยหรือเออมันมีอยู่แล้วนี่หว่า ว่าอยากดูงานขุดชั้นสองอ่ะ เออมันมีอยู่แล้วนะ ขุดสองชั้นน่ะท่านผู้ชม โอ้ นี่ทำไปเรื่อยแล้วก็แต่งไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เองอ่ะเราต้องเอาให้มันเขียวเลยอ่ะเอ้ยเออให้มันเขียวนั่นแหละ ทำให้มันเขียวเลยนะครับ โอ้โหดูมันจิ้มลงดิ แม่งหายอ่ะ อือโหดเกิน อู้ใส่เยอะๆเลยเหรอมันขึ้นบ่อไหวไหมลุงพี่ ใส่เยอะขนาดนี้ โอ้พอแล้วขึ้นบ่อไหวไปเนาะ ไปไปไปมาดูกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับท่านผู้ชม บนบนไปไป บนบนไปไป เหยียบเหยียบ เอาแล้วก็รอบมาแล้ว รอบมาแล้ว โอ้พุ่งทะยานเลยว่ะ ตรงนี้ทางเลี้ยวแคบว่ะเนาะ แต่ก็ได้อยู่ครับผม อู้พุ่งทะยานสู่ฟ้ามหาปลัยเลยท่านผู้ชม อ่ะ โอ้สุดยอดเลยอ่ะโอเคดำครับผมเฮ้ยจะออกมาทำไมเนี่ย ดำ แม โอเค พี่จะลงทำไมเนี่ยอย่าลงดิ ชึบชึบเอาละโอ้โหมันครับท่านผู้ชมครับงานนี้มันจัดเลยอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเอาดำลง อุ้ย เอาละอ่าเดี๋ยวลงมุมมองนี้ดูกันบ้างดิเออมีมุมมองนี้ง่ายว่ะ ง่ายง่ายถอยง่ายขึ้นกว่าเดิมเลยอ่ะ แต่เรามองไม่เห็นบุ้งกี่แมคโครอ่ะ โอเค โอ้เนี่ยเวลาจอดรอก็จะอยู่เนินๆแบบนี้เนาะ โอ้โหรถขุดก็จะตักใส่นะครับทุกคน ไปอ่ะขับแม่งคนเดียวขับคนเดียวครับ คนเดียวคันเดียวก็ตักครับผม คันเดียวก็ตัก คนเดียวก็ขับครับผม คนเดียวอ่ะทำงานใหญ่ๆอ่ะเป็นไงครับท่านผู้ชม สุดยอดไหมล่ะ โอ้ถ้าเป็นของจริงก็ไม่ได้นะ อันนี้เราจอดอยู่ในสระเลยนะครับทุกคน โอ้ถ้าแบบว่า เขาเรียกว่าถ้าเราไม่ได้ขุดสระเอ่อก่อนเนี่ยงานขุดมันจะใหญ่แล้วลึกมากๆนะครับ แล้วก็จะสวยด้วยนะเพราะว่ามันมีเส้นให้ดูนะครับ มันมันจะสวยกิ๊บเลยแหละมันมันมีเส้นให้ดูอย่างเงี้ย เฮ้ยไปไปไปลูกพี่ไปเอาอีกบุ้งกีหนึ่งก็ได้ไป ไปไป เอาแล้วท่านผู้ชมมาหรือต่อเอ้ยผมติดบั๊กว่ะ โอ้โหไม่เคยลงมาแล้วติดบั๊กอย่างนี้เลยอ่ะเอาแล้วมันอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหอยู่ไกลเลย อะไรวะเนี่ย คือใครอยากเอ่อใครอยากให้ตักดินขายก็ ขายได้นะใครอยากได้ดินใครอยากซื้อดินก็มาซื้อได้นะเนี่ยดินเยอะแยะเลยเนี่ย เออซื้อได้ซื้อได้นะครับผมเออ ซื้อได้นะครับโอ้โหทำตั้งนานแม่งได้สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เองไปไปไป บึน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 เอาเหยียบนะ ดูดูเท้านะดูเท้านะ รอบมาแล้วรอบมาแล้วอุ้ยอันนี้ขยะขนาดเหยียบรอบเอาเอารอบเฉยๆนะรถแม่งเคลื่อนแล้วอ่ะ อุ้ย อุ้ยแรงจัดเลยว่ะ แรงจริงนะผู้ชม อ่ะ แรงจริงว่ะแรงจริงแรงจริงครับรถคันนี้แรงจริงครับผม อ่ะดำนะ โอเค โอเคได้ ดับลงดับลง นี่ไง เราไปขายได้เที่ยวละสี่ห้าพันเลยนะทุกคน ห้าพันนะแต่ไม่ใช่ห้าพันบาทนะ เออเป็นละห้าพันเออ เป็นห้าพันสกุลเงินต่างประเทศอ่ะ ห้าพันบาทเรารวยนะ ชึบโอเคนะครับผมได้ละ มามาอีกเที่ยวหนึ่งอีกเที่ยวหนึ่งมาก่อนที่จะปิดคลิปกัน โอเค เฮ้บมาโอเค ตักกลางคืนสักหน่อยเนาะเอาละ ตักกลางคืนสักหน่อย ไม่ได้ตักกลางคืนมาหลายวิดีโอแล้ว ปึ๊บเอาละ ทำปิดครับผม แหม รถเร็วกว่านี้น้ำมันนะผมบอกได้เลยรถถ้ารถเร็วกว่านี้นะ พังทลายย่า อุ้ยอีกหลายเมื่อกี้เลย หลายเที่ยวอยู่นะครับหลายเที่ยวอยู่ เฮ้ยพอแล้วนี่หว่าไปไปลูกพี่โอ้โห ดินโคตรนุ่มอ่ะไป ดินทรายล้วนๆครับผมไม่ใช่ดินทรายดินดินแบบดินล้วนๆอ่ะ ไปไป อือโอ้โหแม่งรถแรงจริงอะ แรงจริงครับผม รถแรงจริงอะอ่า ไอ้มีแต่ไฟต่ำใช่ไหมเนี่ยมีไฟสูงไหมเนี่ยไม่มีมีไฟเดียว โอเค โอเคครับผม วิดีโอนี้เดี๋ยวปิดไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ สุดยอดเลยท่านผู้ชม เออโอ้โหถ้าจะเลิกงานเรา มันจะใช้เวลานานนะ เดี๋ยววิดีโอหน้าเดี๋ยวจำลองการเลิกงานให้ดูนะครับอ่ะ วิดีโอหน้าเดี๋ยวมาจอดจำลองการเลิกงานให้ดูนะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ วิดีโอนี้มันจะยาวนะครับผม